เดี๋ยวถึงหนูเป็นกะหรี่หนูก็มีแม่ มึงนั่นแหละ
อันนี้คุณสงสัยอะไรฮะ
ไม่ผมสงสัยว่าอันนี้แต่งเนี่ยฮะ
ฮะ
แต่งเนี่ยฮะ
ฟันมันเหรอ
ไม่ใช่ฟันพูดถึงว่าร่างกายเขาเนี่ยที่เขาแต่งอย่างนี้
อ๋อแปลงเพศหรือยัง
อ๋อใช่
ผ่ามาหรือเปล่าท่านเนี่ย
ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้รับความบันเทิงได้รับความสนุกสนานในบรรยากาศของที่บุญชนะที่ดินเป็นขายวันนี้นะครับพร้อมแล้วเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกเลยพบกับศิลปินตลกดอกกระโดนฟรีเวอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับโอ๊ย พอแล้วอาจารย์เอาสั้นๆเดี๋ยวเอาทีเดียวพอเอาสั้นๆเข้าใจไหม โอ้ยมันก็สั้นไป
เฮ้ย backup นี่เขามากับเราหรือเปล่า
มาด้วยกันนะครับแต่ว่านั่งคนละคัน
เลอ ก่อน ต้องกราบขอบคุณท่านผู้เกียรติก่อน
ก่อน ครับผมสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
วันนี้อาจจะมาหลอมแหลมหลอมแหลมไปหน่อย
ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือให้นะครับคนไหนตบมือให้ก็ขอให้รวยเป็นร้อยล้านพันล้านนะครับ
ครับ โอ้โห อ้าวและใครที่ไม่ตกแล้วครับ
คนไหนที่ไม่ตบมือให้นะครับวันนี้กลับบ้านไปขอให้ท่านมาสมรรถภาพทางเพศนะครับ ตบทำไมอ่ะ
หมดแล้วทั้งคณะ
มึงเป็นกระเทยไม่เกี่ยวอีห่า ขอขอบคุณ
วันนี้พวกเราอาจจะผิดหวังนิดนึงฮะ
เรื่อง
เนื่องจากว่าตอนแรกตั้งใจเลยว่างานเนี้ย เป็นงานแบบยิ่งใหญ่ อลังการแบบบุญชนะรีสอร์ทมาที่นี่โอ้โหศิลปินบอกตั้งแต่ปากซอยยันท้ายซอย
ถูกต้อง
รถติดกันเป็นแถบไปละนาว
ผมคิดว่าเข้ามาเนี่ยมันต้องมีแสงไฟหรือว่าอะไรไฟเหมือนงานวัด
แสงไฟวับปั๊บปั๊บปั๊บจะไปแบบวุดตุ้มวุดตุ้มเลย
ไอ้เหี้ยพอกูเข้ามามีแขกนั่งอยู่3โต๊ะ
แล้วพ่อ
อะไร
อะไรวุ้นตุ่มยุ้นตึงระเบิด
ผีพุ่งใต้มั้ง
ไปยืนรถ
ปกติที่นี่นะบุญชนะรีสอร์ทมาเนี่ย
ครับ
เราเห็นจัดงานได้รับสายจากบุญชนะแล้วก็โอ้โหงานนี้ต้องใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
กะว่างานเนี้ยหลังจากไม่ได้เล่นกันมา2 เดือนไอ้2 ปีกว่า
2 ปี 2 ปีที่ไหน รอไป 3-4 ปีแล้วพี่
ตั้งแต่โควิดมาแล้วก็นั่งจ้องตากันปิ๊บปิ๊บปิ๊บพอรับสายก็โอ้โหดีใจมากว่างานนี้ใหญ่โตแน่ๆครับโดนหลอกไปโน่น
ไปไหน
ไปสวนน้ำ
ทำไมไปสวนน้ำอ่ะ
ไอ้เราไม่รู้ใครส่งจีให้กู
อ๋อส่งผิด
ก็โผล่ไปโน่นแหละก็บอกยังอ้าวไม่ใช่งานอ้าวพังแล้วจะไม่ใช่งาน
เขาก็ส่งให้ผมก็ส่งผิดเหมือนกัน
เลย
ผมก็ถามเลยเนี่ยพอมาถึงตรงเนี้ยจีมันส่งมาถูกปั๊บผมก็ถามคนข้างบ้านเลยแถวเนี้ย
บอกไม่รู้ไม่เชื่อจีว่างั้นเถอะ
เอาไปเชื่อจีก็วิ่งมาตามจีเสร็จปั๊บขับรถมา
ขับรถมาหรือ
แล้วก็ลงจากรถ
เอามาได้บินมาเหรอ
โอ้ก็ต้องไป โอ้ยขับรถทีไม่ต้องพูด ใจเย็น
ไอ้นี่เขาใครเนี่ย
น้องผมเอง
อ๋อเลย
พอลงจากรถได้ลงไปถามเขา
ถามเลยว่า
ลงไปถามว่าน้อง
เออ
ที่ดินของพี่บุญชนะที่เขาจัดงานน่ะ
นะฮะ
อยู่ตรงไหน
แล้วเขาว่าไง
น้องผู้หญิงพูดแค่สองสามคำแค่นั้น
เขาพูดว่าไงวะ
อ่ะหนูก็ไม่รู้หนูเพิ่งมาอยู่บ่า
เฮ้ยเป็นคนต่างดาวเหรอ
ต่างได้
นึกว่าคนมาเดียวกับมึงไอ้นี่เขาใครเนี่ย
น้องชายผมว่าพ่อแม่เดียวกันครับแต่ออกมาคนละรู
ออกยืนกัน
อ๋อเป็นเพราะออกมาคนละครั้ง
ออกมาคนละครั้ง
อันนี้เป็นน้องนี่ออกก่อน
ครับผม
เอ๊ะถามมีครอบครัวคุณเนี่ยเวลาเดินผ่านหน้าบ้านเนี่ยเวลาคนมาเยี่ยมเนี่ยเอ๊ะแบบเขามาหยิกแก้มเล่นหรือว่ามาหยอกล้อมาไหม
โอ้ยเยอะแยะเลยครับผม
ทำไมฮะ
เพราะตอนเด็กๆนี่ผมออกมาไม่เท่าไหร่นี่ออกมาปั๊บนี่คนมาหยิกแก้มหยอกแก้มหยิกทุกวัน
ถามมาน่ารักน่าอะไร
ฮะไม่หยิกแก้มไม่ได้
ทำไมฮะ
เอาหนอนมาให้ทำไมเลย เอาหนอนไม่กิน ไม่ใช่น้องผมไม่กินหนอน
อ๋อเหรอ อ๋อแล้วกินอะไรเป็นอาหารฮะ
เครื่องเส้น ของเหลือจากผมเนี่ยผมเลยมาเผื่อน้อง
อ๋อแบ่งปัน
ใช่
ผมว่าเอ๊ะผมไม่ใช่งั้นได้ยินจากข้างล่างมาว่าเอ๊ะเคยมาบ้านนี่ทิ้งนะ
เป็นไง
เข้าไปผ่านหน้าบ้านเย็นเนี่ยก็ยังโอเค
ใช่
แต่พอทุ่มสองทุ่มเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงเนี่ยเข้าก็หอน ออกมาก็หอน
อันนั้นเป็นหมาครับผม
ใช่
เดี๋ยวเราคุยกับน้องสาวผม
วันนี้เปิดตัวศิลปิน
อันนี้ใครอ่ะ
เมื่อก่อนน้องปลาทูเนี่ยก็เป็นศิลปินของเรานี่แหละ
อ๋อน้องปลาทู
ตอนนี้ดังในแยกวงจะเป็นศิลปินเดี่ยวแล้ว
จริงเหรอ
มีอัลบั้มแล้ว อะไรคุณสงสัยอะไรฮะ
ไม่ผมสงสัยว่าอันนี้แปลงเนี่ยฮะ
ฮะ
แปลงเนี่ยฮะ
ฟันมันเหรอ
ไม่ใช่ฟันพูดถึงว่าร่างกายเขาเนี่ยที่เขาแต่งอย่างนี้
อ๋อแปลงเพศหรือยัง
อ๋อใช่
ผ่ามาหรือเปล่าท่านเนี่ย
ผ่าแล้วเรียบร้อย
ผ่าจริง
โอ้นี่ผ่ามาทำมา ไม่ได้ผ่ามา ของปลอมของปลอมไอเราเนี่ย
อ๋อ
แล้ว
อีตัวหลังอีตัวหลังมึงจะเคลียร์หาแม่มึง
เป็นไงครับคุณสาผ่ามายัง
มันผ่ามาแล้ว
ผ่าที่ไหน
หนองมน
มึงรู้ได้ไง
อุ้ยส่งกระบอกเลย
จิตไม่ใช่คนหลาม
ส่งกระบอกขนาดนี้
ผ่าแล้วก็เรียบร้อยเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว
อ๋อผ่ามาแล้วถามจริงๆฮะไอ้ผ่าตัดของตู่เนี่ยใช้งบประมาณในการผ่าเท่าไหร่
ไม่ได้สร้างถนนเข้าอบต
เขาเรียกอะไรนะ
ทั้งหมดนี้ข้างบนกับข้างล่างนี่170,000ยังไม่รวมเม็ดต่างหาก
อ๋อเม็ดข้าวโพด
เม็ด
170,000ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ถามจริงแพงนะแต่ก็สวยดีไปผ่าที่ไหนมา
ข้างนี้ผ่าโรงพยาบาลยันฮี อีกข้างนี้ผ่าโรงพยาบาลบางมด
ทำไมผ่าคนละที่
กูเล่นแชร์ไว้สองมือมันเปลี่ยนทีละมือกูเลยผ่าทีละข้าง
คณะเด็กเรา
ได้
กูเกลียดนักดนตรีว่ะ
มึงอย่าไปซีเรียสเลย
ทำไม
ไอ้เหี้ย3 ปีเพิ่งมีงานที
เฮ้ย พูดจาน่าเกลียด
ทำไม
ระดับตลกนะดอกกระโดนฟรีเวอร์
ไม่
ยังไม่มีก็
ไม่มีเลย
มึงไม่ต้องบอกกูหรอกอีเหี้ยมึงมาช่วยแม่ขายปลาทูอยู่
อยู่บางปะกงแล้วตอนนี้
อ๋อนี่ที่เที่ยวปลาทูเนี่ยเพราะว่ามีพื้นฐานเป็นคนขายปลาทู
ใช่จริงบ้านเขาขายปลาทูใช่
เลอ และนี่ที่โสเภณีมันพื้นฐานอะไร
อ๋อเป็นกะหรี่เก่า
ไม่ใช่ขายกะหรี่ปั๊บเก่า
ขายบะหมี่เก่า
เดี๋ยวถึงหนูเป็นกะหรี่หนูก็มีแม่
ใครวะ
มึงนั่นแหละ
จะถามว่าปลาทูเนี่ยถามจริงเหรอ
ผ่าเรียบร้อย
เหรอ
ใช่
ใช่ก็เนี่ย
อีตอนผ่าเจ็บมากนะกับคุณพี่
เจ็บมึงจะผ่าทำไมวะ
อ๋อก็อยากสวยอยากงาม
อ๋อแล้วยก
อีตอนผ่านี่นึกว่าหมอจะวางยาสลบ
แล้วเขาวางไหม
เขาไม่วางเขาฉีดยาชาเขากล้ามเนื้อตรงนี้พอฉีดปุ๊บหมอก็ผ่าปั๊บวันนั้นยาไม่ทันจะออกฤทธิ์กูร้องจะกระควายออกลูก
มึงร้องยังไง
โอ้ยโอ้ยหมอเฮ้ย
กูเป็นหมอกูทิ้งโรงพยาบาล
โอ้
และข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างเจ็บกว่าข้างบนข้างล่างแพงมาก
ข้างล่างนี่แพงเลยเหรอ
เบ็ดเสร็จละ120,000
ข้างล่างตั้ง120,000 กูถามจริงๆตั้ง120,000มันเอาตังค์มาจากไหน
เออ ข้างนี้กู้อีออน
อุ้ย
อีข้างนี้กู้อีซีบายเม็ดตรงกลางกูรูดบัตรโอเคแคปิตอล
ถ่ายเงินกู้
จิ๋มเงินผ่อน นี่6 เดือนแล้วอีออนกูไม่ได้ส่งดอกแม่งดูสิมันส่งจดหมายไปที่บ้าน3 ฉบับแล้วมันบอกจะมายึดจิ๋มกู
โอ้ยอดดีไววะเนาะ
อีออนจะยึดไปเท่าไหร่อีซีบายแม่งจะยึดข้างนี้
เลอ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปขึ้นศาลกับโอเคแคปิตอล
แล้วศาลเขาว่าไง
ศาลบอกขอดูของกลาง
มึงบอกศาลไปไงที่
กูบอกเสียใจของกลางกูตัดทิ้งไปนานแล้ว
โอ้ยไอของกลางที่ทิ้งตัดทิ้งเอาไว้ไหน
พี่บุญชนะแกบอกของแกเล็กแกเลยต่อของแกไปแล้ว
พี่บุญชนะก็บอกว่าเอาไปก็ต่อไม่ได้
ทำไม
ของมึงไอ้เหี้ยเบิร์ดเดย์
ว้าย ดูสิคะ
ทำไม
โดนผีอำ
ดีที่มึงโดนผีอำ
เออ
ถ้ามึงโดนผีอมมึงจะรู้สึก
ว้ายอมอะไรคะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พูดจาน่าเกลียด
ทำไม
ถ้าหน้าตาอย่างนี้นะคะ
ทำไม
ถ้าอีฉันได้กับมันจริงๆนะคะ
อ่าฮะ
อีฉันยอมลงทุนนะคะ
ทำไงดี
นั่งรถตู้45 บาทไปลงบางแสน
โอ้ย
นอนทางขาให้กว้าง ให้ปูลมมันวิ่งเข้าวิ่งออกจะมันกว่าได้อีเหี้ยนี่
ถูกอย่าไปดูถูก
ทำไม
คนอะไรอย่าดูที่ใบหน้า
จริงเหรอ
โอ้ย
โอ้จริงค่ะคุณพี่
ถ้ารักผู้ชายสมัยนี้มึงต้องอ่ะในอุดมคติมึงชอบผู้ชายแบบไหน
หนูชอบประเภทหน้าเน่าๆขอให้มันเด้าเลิศ หน้า
ลักษณะไม่พ้นกู
ทำไม
หน้าเน่าเน่า
เออ
โดนกูแน่
ไหนขอดูบันเด้าดิ
เออ
เดี๋ยว
อะไรอีกอย่าง
มึงอะไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้นะเน่า
อะไร
เออ
มึงได้เหี้ย
ไอ้ลูก
อันนี้ใครคะ
ลูกสาวฮะ
ลูกสาวก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล
เป็นศิลปินนั่นเนี่ย
ซูเปอร์สตาร์เมืองไทย
ในฐานะที่เป็นดารา
เพลงอะไรที่ดังที่สุด
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่เค
สัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
อ๋อ
โอ้ยอย่าจับหนู
ไม่ต้องจับ
จับไม่ได้ด้วย
มันกำลังปวดขี้อยู่
อ๋อจะ อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ยัง ชื่ออะไรคะ
ชื่อดวงตา
ชื่ออะไรนะ
ดวงตา
ชื่อดวงตา
ค่ะ
มองใคร
มองพี่นั่นแหละ
มองใครนะ
มองพี่เลย
มองพี่
ครับ
มันมองน้อง
อุ้ยเฮีย มึงก็ถมไปหน่อยจะชิบหาย
ไอ้เหี้ยรักพี่จะได้น้องก่อนวะ
กูว่าแง่
โอ้ย
ว่ามองใครอันนี้มึงมองกู
เออ
มองกู ไป
เฮ้ยไอ้ใจ น้องพูดได้เหรอ
ไอ้เหี้ยต้องป้อนหนอนทุกวัน ไอ้สัตว์
อ่ะเร็วๆสัมภาษณ์ต่อ
วันไหนไม่มีหนอนไม่ก็โวยวายไอ้เหี้ย
เจ๊
ตกลงชื่ออะไร
ชื่อสลับเน่
อันนี้อ่ะเหี้ยอะไร
ชื่ออะไรนะ
สลับเน่
แล้วเมื่อกี้บอกดวงตา
เอาไปเปลี่ยนมาแล้วเมื่อกี้
เปลี่ยนที่ไหน
เซเว่น
เซเว่นแล้วก็ไปจ่ายพวกค่าน้ำค่าไฟเซเว่นบ้านป้าไปเปลี่ยนชื่อได้
เอาเขาไปแจกค่าน้ำเขาก็ถามว่าน้องเปลี่ยนชื่อไม่ได้เลยเปลี่ยนเลย
โอ้เลยเปลี่ยนเลย
เออ
ชื่ออะไรนะ
สลับเน่
อ่ะ อ๋อ มองพี่เหรอ
ครับ
แม่ไอ้สัตว์กูมองตัวก็พอ มองแม่สองตัวเลย
เฮ้ยมึงเอาตัวหลังไปเก็บก่อนไหม กูกลัวไม่รู้มันจะขิงกูตัวไหน
ชื่อ โอ้ มันไม่สิงกับกูเนี่ยจะสิงมึงไอ้เหี้ย ชื่ออะไรตกลงชื่ออะไร
ถามอีกแล้ว
ก็ถามมึงก็อยากรู้ไง
ถามโซ่แทรกนะมึงอ่ะ
ถามมากไม่ได้ไง
ทีละวัน
โอ้ยสัตว์ ตลกบ้านป้าเอาอีกกระซิบเลย
มันกระซิบไม่ได้หรอกไม่กระซิบไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
30 ปีรุ่นที
อ๋อ
ตลกวันพ่อเล่น30 ปี
ชื่อธีรวรรณ
ครับ
นามสกุลอ่ะ
วันละที
ได้ทุกวันไหม
โอ้ยบางวันไม่ได้สักที สงสัยว่าวันนี้จะ
ได้ใคร
ได้กับพี่บุญชนะเนี่ย โอ้สภาพอย่างนี้ยังจะหึงกูอีกเหรอ ดูนี่เอาชุดเฮียมาให้ทำไม อะไรมาให้กูใส่เนี่ย
ชื่อใคร
ชุดไม่ถูกเนี่ย ใส่เสร็จแล้วเหมือนงูเหลือมแดกแหนมกันเลย
อ้าวคนที่อะไรอำตัวเอง
อาซ้อมาเปล่า
อาซ้อมา
อะไรนะ
อาซ้อมาไหม
อ๋อชอบไปนอนแล้วมั้ง
ไม่รู้
ไปหาซ้อไป
เอาไปไหนแล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่ไงนางเอกเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
อีโรนซ่า เมื่อก่อนเขาดังมากอีโรนซ่า
มีแฟนหรือยังเรา กูถามอีสัตว์ ว่ามีแฟนหรือยังไม่ชอบถามป้ามึงอะ
เขาถามว่ามีแฟนหรือยัง
ใครบอก
โอ้เยอะเว้ยลักษณะเยอะเยอะ กี่คน
ขอยืมแล้วกินนะ
โอ้โห หน้าอย่างนี้ไม่น่ามีเยอะหรอก
ทำไมอ่ะ
ถาม มีแฟนหรือยัง
มีแล้วแต่เลิกกัน
อ๋อมีแล้วแต่เลิกกันแล้ว
เออ
อ่ะทำไมถึงเลิกอ่ะ
เข้ากันไม่ได้
เอ้าทำไมถึงเข้าไม่ได้อ่ะ
ของมันใหญ่
อ๋อของมันใหญ่
เออ
เออแล้ว ไอ้เหี้ย กูกลัวมึงไอ้สัตว์ มึงใส่อัตราเลยที่หลายคอไอ้เหี้ยใส่กูก็ไม่ชินเลย เออไหนๆมางานของพี่บุญชนะวันนี้แต่งกลอนให้พี่บุญชนะหน่อยได้ไหม
โชว์ไปเลยแล้วเราเป็นศิลปินแล้วต้องมีกาบโกงก่อนพูดจาให้มันสละสลวย
ได้ เอาก่อนเจนนะพ่อ
แต่กรจีบไปเลย
เอาก่อนเจนนะ
เออเอาสองเอากรเดียวก็ได้
กลอนเดียว
รักพี่นะหลงพี่นะข้างใจจิต ในชีวิตไม่คิดรักคนไหน รักพี่นะหลงพี่นะสุดดวงใจ อยากจะขออมไข่นักทั้งคืน ไปเหรอ
ไปเลยเหี้ยก่อนมึงไงเร็วมากเลย
ฟังความมือแล้วไข่หายเป็นพวงเลย
ไปขี้
ไปขี้เลยไป
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะ
ไปค่ะ
ทำไมฮะ
เป็นเด็กสร้างเด็กเสริม
สร้างให้เจริญรุ่งเรือง
เด็กส่ง ของบุญชนะเลย
บุญชนะเรคคอร์ด
ตอนนี้กำลังจะทำค่ายเพลง
บุญชนะชาแนล
ครับ
บุญชนะที่ดินแบ่งขาย
ครับผม
บุญชนะรีสอร์ทบางปะกง
ถูกต้อง
มีทั้งหมด 3บุญ
บุญชนะปลาทูทอด
เฮ้ย บุญชนะปลาทูดอกกระโดน
ปลาทูดอกกระโดนจะเป็นศิลปินเบอร์แรก
ใช่ครับ
และเบอร์ต่อไป
ถูกต้อง
แต่เด็กคนนี้ตั้งใจมั่นหมายเลยว่าจะต้องดังโด่งดัง
อ๋อ
เขาแบบใช้ตะแกรงร่อนออกมาจากในบ่อทรายเลยฮะ
โอ้โห
คนหรือเขียดตะปาด
คนนะเคยเห็นเพชรที่เขาเจรไนไหม
เพชรจิรนัย
เด็กคนนี้มีค่ายิ่งกว่าเพชร
ว้าว
เขาก็ดุจอย่างเม็ดพริกในก้อนขี้
ฮะ
ที่โผล่พ้นออกมาจากคอห่านพร้อมจะเกิดและเบิกบานในวงการบันเทิง เขาผู้นั้นไม่ใช่ใครครับก่อนบ้านท่าเด็กสร้างของบุญชนะเรคคอร์ด
สามพยางค์
ครับ
โอ้ยคุณนึกว่าใคร
อ่ะ
นึกว่าใคร
ใครฮะ
ผัวอีทู
อ๋อคนนี้ใช่ไหมเวลาไอ้นี่เข้ามาแล้วเขาก็จะ
อย่าให้คุณรู้นะไอ้เหี้ยมึงได้แอบได้เสียกันบน10 ล้อไอ้สัส
เฮ้ยจริงเหรอ
ยิง
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไอ้ครับ
ชื่ออะไรฮะ
สัมภาษณ์เลยค่ะ
ชื่อออมครับ
อ่ะ
ออมครับ
ชื่ออะไรนะ
ก่อน เดี๋ยวกูแปลให้ถ้าเอาอย่างนี้แล้วกันเวลาเขาพูดนะเดี๋ยวกูแปลเองโอเคกูเป็นล่าม
ทำไมมันรู้
โอเค
มันรู้เหรอ
ชื่อมันอยู่ที่นี่อยู่กับพี่บุญชนะเขา
อ๋อ
ว่าบ้านอยู่แถวนี้เองบางปะกงนี่เองอยู่ใกล้กันชื่ออะไรนะพี่
เหรอ
ออม
ชื่อกร
ก่อน
ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่ครับ
05
อะไรวะหุงข้าว
05ไอ้เหี้ย
กูได้ยินว่าหุงข้าวมีเมียเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่างนี้
ก็ยังครับ
นับ เป็นไอ้เหี้ยเลยชิบหาย บ้านเป็นคนที่ไหนฮะเป็นคนที่ไหน
ตรงต่างจังหวัดครับ
รู้ว่าเป็นคนต่างจังหวัดกูถามว่ามึงเป็นคนจังหวัดไหน
ต่างจังหวัด
ฮะ
ต่างจังหวัด
เป็นคนต่างจังหวัด
ผมเกิดที่ไหนต่างจังหวัดอีหรือเปล่าหรือเปล่าที่ไหนเอาไอ้อี
อ๋อ
เอาเป็นอนไออี
มึงจะแปลทำเหี้ยอะไรกูก็แปลได้จ้ะ เป็นคนหลายที่แต่บ้านเกิดอยู่ที่ไหน
ใช่ อยู่รองครับ
ฮะ
อยู่รอง
อุดร
แล้วมึงอยู่ไหน
โคราช
อ๋อแล้วอุดรมึงอะ
โคราช
โคราช ยังไม่มีเมียใช่ไหมฮะ
ยังครับ
ไม่อยู่กับพี่บุญชนะนานยังครับ หลับอีกแล้ว
3 เดือน
อะไร
3 เดือน
อ๋อ3 เดือน3 เดือนนี่มาทำงานที่นี่ทำเกี่ยวอะไรบ้างฮะ
ทุกอย่างครับ
ทำเกี่ยวทุกอย่างเลยเหรอโอ้แล้วพี่บุญชนะเป็นคนยังไงครับ
ครับ นิสัยดีมากครับ
อะไรนะ
เอาไปพักครับเอาไปหิ้ง
อะไรวะ
พ่อพระเอาไปบนหิ้งนิสัยดีมาก
มึงรีบเอาลงมากินเหล้าเดี๋ยวนี้เลย เอาไว้นานเดี๋ยวบูด
แล้ว
แต่เขาร้องเพลงเพราะมาก
จริงไหมฮะ
ได้ข่าวว่าเขาร้องเพลงเพราะมาก
มึงให้ใครร้องนะ
เขาเป็นคนที่ร้องเพลงสาวงามเมืองพิจิตรโคตรเพราะ
จริงป่ะ
ให้คุณกรเนี่ยนะ
โอ้ยพวกพี่เอ้ย
โอ้ มึงแน่ใจนะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยร้องได้ใช่ไหม
อันน้ำไหน
เดี๋ยว E S E N ก่อน
นะ
อีอะไรวะ
E S N ก่อน
เขาบอกว่ารอไตเติ้ลก่อน
ได้ E I N
โอ้ยกูปวดหัววะ ให้เขาร้องเลยดีกว่า
นี่แหละ เพลงนี้ มอบให้สำหรับแขกผู้เกียรติทุกท่านโดยชนะโดยบุญชนะรีสอร์ท
ฟังได้ก็ฟังนะ
เด็กปั้นที่บุญชนะเรคคอร์ด
เราจะบังคับให้ท่านฟัง
เอาเมือง
ยังจะรีบไปไหนแล้ว
ที่ไปหาเมีย
เอางามพิจิตร งามอิชวนมอง
ที่ ชวนมอง ไอ้หนุ่มอ่อนๆไปมองสาวเมืองพิจิตร
เป็นไง สมปองสาวเมืองพิจิตร
เรือ อา
เอกตาสบตา
อา
เอาแล้วร้องกูไปไหน
อันนี้ ถ้าดูเนื้อ
อาเอ อาเอออี อาอีอีอีบอยบอง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวหยุดก่อนจาน
พี่กัน
ทำไมฮะ
ไปไอ้เหี้ยลงไปทำงานเหมือนเดิมไป
ไม่ใช่ อันนี้เพลงปริศนา เป็นเพลงปริศนาคนใหญ่
ไอ้เหี้ย เพลงสาวงามมึงไม่จีบเฮียอะไรดีแต่ว่า
เขาร้องดีๆเขาก็ร้องได้แต่ที่เขามาร้องเนี่ยเขาเป็นเพลงปริศนาให้ท่านผู้มีเกียรติมาที่เนี่ยเขาทาย
โอ้ยเฮียมึงก็ปริศนาเกินไปอีกชิบหาย
เขาเป็นคนลิ้นใจสั้นเป็นคนติดอ่าน
อ๋อ
อย่าไปบูรี
บูลี่
อย่าไปบูรีเขา แต่วันนี้เราไม่ได้มากันแค่นี้
วันนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะครับพี่บุญชนะนะครับแล้วก็มาจัดงานที่ว่ากินสังสรรค์กันในเฮียปาร์ตี้เป็นการส่วนตัว
ครับผม ฮะครับผม กับช่วงนี้อาจจะเจอพวกเราน้อยยากนิดนึง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยต้องระมัดระวังตัวกันนิดนึง
ใช่ พวกเราก็ไม่อยากจะไปไหนไงมันจ้าง200,000 300,000เราก็ไม่กล้าไปมันกลัว
โอ้ยเฮียมึงใครจ้างด้วยครับ
จริงๆอ่ะเรามากันเยอะ
ครับผม
แต่วันนี้เจ้าภาพอ่ะเลี้ยงไม่ดูกำลังแขก
โอ้ยพี่ก็พูดไม่คิด
ทำไมฮะ
ไอตัวเล็กมันแดกไม่ดูกำลังตัวเอง มันมาเหมือนกันแต่มันนู่นมันนอนอยู่นู่น
เราจะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องไปดูเราเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะโอกาสหน้าเราค่อยพบกันใหม่เพราะเรากินกันแบบสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้
จริงๆแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใช่
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้างานใหญ่ๆค่อยเจอกัน
เจ้าภาพก็เผื่อภัยเฉยๆอยากให้เรามาหาคิดถึงกัน
ใช่ ใช่
ก็เลยบอกว่ามีงานยิ่งใหญ่ก็เลยมาหน่อย
ค่ะ
เขาบอกงานเล็กๆพวกเราจะไม่มาไง
แกก็สร้างภาพให้อลังการดูยิ่งใหญ่ไง
แกเพราะอย่างนั้นเลย
ฮะ
แกเพราะอย่างนั้นเลย
แกไม่ใช่คนอย่างนั้นแกเป็นคนในนั้น
ก่อนจะจากกันไปขอฝากผลงานเพลงด้วย
ครับ ครับผม
เพลงอะไรฮะ
ตอนนี้ปลาทูดอกกระโดน
ออกอาละวาดแล้ว
cover เพลง
อัลบั้ม
cover เพลง
cover ด้วย
กลกลางแห่งความรัก
โอ
ที่มันร้อง้เพลง ความรู้สึกนั้นหรือเงา
เดี๋ยวไปฟังใน YouTube อีก
ถูกต้องค่ะติดตามผลงานด้วย
เดี๋ยวไปฟังใน YouTube
อยากฟังเพลงนี้กดไปที่
บุญชนะเรคคอร์ด
อ๋อ
บุญชนะที่ดินแบ่งขาย
ครับ
พูดง่ายๆ
บุญชนะชาแนล
ว่ามาอยู่ในสังกัดของพี่บุญชนะ
ครับผม
ใช่ค่ะเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วตอนนี้
ถ้าใครอยากจะฟังก็กดเข้าไปใน YouTube
ครับ
ค่ะ
นะฮะกดติดตามกด Subscribe ให้หน่อย
ก็ฝากผลงานของปลาทูด้วยนะคะก็ตอนนี้ค่ะเป็นศิลปินเต็มตัวของค่ายบุญชนะเรคคอร์ด
ครับผม อ๋อติดตามได้ทางค่ายบุญชนะเรคคอร์ด
ทาง YouTube ค่ะ
YouTube ถ้าใครอยากฟังเพลงก็ไปที่บุญชนะเรคคอร์ด
แล้วก็ ถูกต้องค่ะแล้วก็บุญชนะชาแนล
มันมีอะไรให้ channel มี
บุญชนะชาแนลก็หมายถึงว่าเป็นเกี่ยวกับ music เกี่ยวกับดนตรีความบันเทิงใช่
ความบันเทิงล้วนๆอ๋อ
แล้วก็บุญชนะที่ดินแบ่งขายเกี่ยวกับการขายที่ดินแล้วก็ใครอยากมีบ้านใครอยากมีที่ดินเป็นของตัวเอง
ใครอยาก ครับ
บุญชนะที่ดินแบ่งขาย
จับต้องได้ราคาไม่แพง
และก็สิ่งสุดท้ายที่จะฝากเลยค่ะก็คือบุญชนะรีสอร์ทบางปะกง
ครับ ครับผม
search ใน Google search ใน Facebook
อ่า
เจอแน่นอนค่ะถ้าอยากเป็นส่วนตัวมาพักรีสอร์ทส่วนตัวพาครอบครัวมาเที่ยว
แต่ต้องจองล่วงหน้านิดนึง
ใช่ค่ะตอนนี้ห้องเราเต็มมากทุกวัน
ครับผม ครับผม
บุญชนะรีสอร์ทบางปะกงดอกกระโดนฟรีเวอร์ขอบคุณพี่บุญชนะพี่ชายที่น่ารักของพวกเรานะคะ
บุญชนะด้วย
ที่อุตส่าห์หลอกพวกเรามาที่นี่
ไม่ใช่หรอก อ่ะ
สนุกสนานกัน
ครับ
วันนี้ดอกกระโดนฟรีเวอร์ลาไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้ทุกท่าน
ครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ